วันนี้ผมจะพามาดูอาการเสียของคอมพิวเตอร์นะ อาการคือ เปิดไฟเปิดสวิตช์นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ ภาพไม่ขึ้น เข้า BIOS ไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยคอมตัวเนี้ยผมไล่แล้วไล่ทุกอย่างเลยไล่ตั้งแต่ power supply เพราะอาการ เปิดแล้วภาพไม่ขึ้นเนี่ย สาเหตุก็มีหลายสาเหตุมากๆนะ สาเหตุแรกที่ผมไล่ก็คือ power supply ผมลองเปลี่ยน supply แล้วก็อาการเดิมนะครับ แรม แรม ลองเช็คแล้วแรมไม่น่าเสียนะครับ ถอดการ์ดจอออกนะครับ การ์ดจอนี่ผมถอดออกละ ถอดการ์ดจอออก นะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นภาพ เพราะว่าตัวบอร์ดตัวนี้มี ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับ มันสามารถต่อออกจอตรงได้นะครับ ภาพก็ยังไม่ขึ้นมันเข้า BIOS ไม่ได้นะ เหลือ ซี พี ยู กับเมนบอร์ด ซึ่งผมฟันธงว่า เป็นที่เมนบอร์ดแน่ๆนะครับ วันนี้ผมซื้อเมนบอร์ดใหม่มาแล้ว เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเปลี่ยนเมนบอร์ดมันจะหายไหม อาการเสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องแล้วภาพไม่ขึ้นจอนะครับ เข้า BIOS ไม่ได้ด้วยนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ไม่ขึ้นภาพนะ จอดำนะครับ อ่าเมนบอร์ดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ เมนบอร์ดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเปลี่ยนแล้วภาพมันจะขึ้นไหม ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดู ว่ามันจะเปิดติดไหม อ้าว มาแล้ว เปิดติดแล้ว โอเค โอเค เปิดติดแล้ว เมนบอร์ดเสียจริงๆ นี่ นะครับ เมนบอร์ดเรียบร้อยนะฮะ เสียเรียบร้อย อาการหน้าจอดำ จอไม่ขึ้นภาพ เข้า BIOS ไม่ได้นะครับ มี หลายสาเหตุมาก ก็ต้องไล่ไปทีละชิ้นนะ ผมไล่ ผมลองเปลี่ยน power supply ลองเปลี่ยนอื่นๆในเครื่องดูแล้ว แล้วผมก็ไล่ไปจนเจอ เมนบอร์ด ซี พี ยู แรม แล้วผมก็ฟันธงไว้ที่เมนบอร์ดนะครับ สั่งซื้อเมนบอร์ดใหม่มาเลยนะครับ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง V หนึ่ง นะครับ Gen หก Gen เจ็ด หาซื้อยากเหมือนกัน แต่ก็ซื้อมาได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบใส่การ์ดจอให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าใส่การ์ดจอแล้วมันจะ เล่นได้ปกติไหมนะฮะ โอเคใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ สรุปเมนบอร์ดเสียนะครับ จอดำภาพไม่ขึ้น นะครับ ไล่ตั้งแต่ power ไล่การ์ดจอ ไล่แรม ไล่ทุกอย่างนะครับ จนไปเจอ ซี พี ยู เมนบอร์ดแรม แล้วก็เดาว่าเมนบอร์ดซื้อเมนบอร์ดมาเปลี่ยน ภาพติดครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ อาการจอดำ